หนังมันนิ่มมาก ถ้าแบบเอามือจับเนี่ยมันเหมือนมันจะกลืนไปกับเท้าเราเลยอะถ้าไม่ใส่เองจะไม่รู้ว่ามันกลืนยังไง จะบอกว่ามันใส่สบายมากเฟย์เป็นคนที่เรียบๆแต่ว่าดูต้องมีอะไรนิดนึง แล้วสำคัญคือเดี๋ยวนี้ต้อง functional ใส่สบายคือสำคัญ เพราะว่า Loro เนี่ยเป็นอาจจะเพิ่งเข้ามาในเมืองไทย แต่ว่ายังไม่มีร้านตัวแทนอย่างเป็นทางการนะคะ แต่ว่าเฟย์ก็ใส่มานานแล้วล่ะ อย่างเช่นเฟย์จะมีหลากหลายทั้งรุ่นคลาสสิกแล้วก็รุ่นสีคอลเลกชันพิเศษ เดี๋ยวจะเห็นตามภาพว่าเฟย์อาจจะมีใส่ไปไหว้พระ นะคะ แล้วก็ไปเดิน ถ้าต้องเดินเยอะๆอย่างเงี้ยมันไม่กัดเท้าเลยหนังมันนิ่มมาก ถ้าแบบเอามือจับเนี่ยมันเหมือนมันจะกลืนไปกับเท้าเราเลยอะถ้าไม่ใส่เองจะไม่รู้ว่ามันกลืนยังไง เดินขึ้นเขาที่ลาวก็ไปมาแล้ว อย่างเนี้ยล่าสุดไปใต้ก็ใส่นะคะ แต่วันนี้เฟย์ใส่มาเป็นคู่ที่เป็น Special Limited Edition คือขออนุญาตถอดรองเท้าให้ดูนะ คือตัวนี้นะคะ คือเขาอะความพิเศษคือตรงเนี้ย มันจะเป็นรุ่นพิเศษของเขานี่ เขาจะไม่ได้ทำแบบนี้ตลอด แต่ว่าจะเป็นเฉพาะ season ปกติรุ่นคลาสสิกของเขาจะเป็นอีกแบบหนึ่ง แล้วก็อันนี้รุ่นพิเศษคือมันจะเป็น slipper หนังตรงนี้จะนุ่มมาก นุ่มแบบ โอ้โหยวบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปไหลไปตามละลายไปตามเท้าเรา นี่คือความพิเศษ แล้วก็เวลาใส่ขึ้นมาเนาะอย่างเงี้ยวันนี้เฟย์ก็มาทำงานนะคะ แล้วก็ใส่แจ็คเก็ตถืออย่างเงี้ย มันก็ดูไม่ได้ดู casual มาก ดูยังมีความเป็นแบบ ดู formal ได้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ใส่ทุกที่สะดวกแล้วเดินก็สบาย ก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบเหมาะกับ ผู้หญิง modern ยุคใหม่ตอนนี้นะคะ